Good morning ค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดิฉันจะพาเพื่อนๆมาที่ แหล่งโปรตีนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปัตตานีนะคะ นั่นคือที่ท่าเรือ ท่าเทียบเรือประมงจังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ ตรงไปนี้ก็คือเป็นที่จอดเรือนะคะ เป็นท่าเทียบเรือแต่ส่วนตรงนี้ที่ดิฉันยืนอยู่นี้ก็คือ เขาเรียกว่าตลาดสะพานปลานะคะ เรือจะมาขึ้นปลาที่นี่ค่ะ เป็นแหล่งอาหาร Seafood นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเลย พวกแม่ค้าต่างๆก็จะมาซื้อกันที่นี่ พวกซื้อไปขายปิ้งย่างหรือว่าไปขายส่งตามชนบทนะคะ ก็จะมาที่นี่ค่ะ มีสารพัดปลา ปูม้าโลเท่าไหร่คะ
ปูม้าโล300อันนี้200มี3ตัวนี่3ตัว
อ๋อ เดี๋ยวนี้แพงนะปูม้าเนาะ กุ้งอ่ะ กุ้งอะไรเนี่ยคะ
ทะเล
กุ้งทะเล
มา
โลกี่บาทนะคะเนี่ย ฮะ
303
กุ้งตัวใหญ่นะยังแพงอยู่ หอยนางรมนะคะ
นี่60 บาทนี่ชั่วโมง
หอยนางรมโล60 บาท ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ แมงดา อันนี้คือแมงดาทะเล ที่เขานำไปยำไข่แมงดานั่นเองค่ะ ตัวจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่จะเป็นหางที่เราเห็น บางทีที่เราเห็นมันจะเป็นไข่ ไข่มันจะอยู่รอบๆขอบตัวนะคะ ต้องรู้วิธีทำนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็จะมีส่วนที่กินแล้วเมานะคะเพื่อนๆ เรามาดูทางโน้นกันดีกว่า วันนี้ฝนลงเม็ดด้วยหลังจากที่ฝนหยุดไปหลายวันนะคะ ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้ว เนี่ยค่ะ กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆกิโลละ165 บาท นี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงไซส์นี้185ก็จะมีป้ายราคาติดไว้อะค่ะเพื่อนๆ มีสารพัดกุ้งเลยตัวใหญ่130สมัยก่อนนี้กิโลเดียวเขาไม่ขายนะคะ เขาจะขายทีหนึ่งก็3 กิโลเป็นขายส่งค่ะ อันนี้ปลาแบนโลละ80 70ก็มี 60ก็มี50ก็มี55ก็มีเยอะนะคะ มีสารพัดปลาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอีกนิดนึงดีกว่า อันนี้ปลาจระเม็ดนะคะ โลละ170 บาท
ฮัลโหลได้ ฮัลโหล
ส่วนอันนี้จะเป็นปลาอะไรไม่รู้ว่าตัวใหญ่มากเลย โลละ85นะคะตัวใหญ่โลละ85เองปลาอะไรอ่ะแบ อ๋อ อันนี้ หมูโดะ ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็จะเป็นชาวอิสลามนะคะเพื่อนๆ เนี่ยกุ้งสารพัดกุ้งเยอะเลย ด้านนี้ก็จะเป็นปลากระพง ปลากระพงขาวนะคะ ตัวใหญ่มากเลยโลละ110เองค่ะ ปลากระพงนี้จะถูกกว่าแน่นอน ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนเลย บอกได้เลย ตัวเย็นนี่มาตัวเย็น เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นคนอิสลามนะคะแม่ค้า กุ้งนี้โลเท่าไหร่อะคะ
107ค่ะป้า
กุ้งอะไรอะคะเนี่ย
เป็นกุ้งกล้ามค่ะอันนี้กุ้งตัวเมีย อันนี้ตัวเมียนี่มุกค่ะ
อ๋อ 170 บาท ตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ
ไซส์15-20ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปลาทับทิม ปลาทับทิมโลเท่าไหร่คะ โลละ80เองเพื่อนๆ เนี่ยตัวใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่ ในส่วนนี้ก็จะเป็นปลาหมึก
ปลาแกงปลาย่างจ้า
ฝนไม่น่าตกเลย แต่ว่าตกไม่หนักนะคะ เนี่ยเป็นสารพัดปลาเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้ปลาอะไรนี่ป้า
เหลือไปครึ่งโลปลา
ปลา
อินทรี
ปลาอินทรี โลเท่าไหร่นี่อินทรี ปลาอะไรนี่ตัวนี้
ปลาอินทรี
โลเท่าไหร่คะ
โล210 บาท
โล 210 บาท
ตอนนี้ 6 โล
ตัวนี้6 กิโลนะคะ ใหญ่ใหญ่ ฝนตกหนักแล้วเพื่อนๆขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาชมใหม่นะคะ ยังเดินไม่ทั่วเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึกอะค่ะ จะมีป้ายราคาติดเอาไว้นะคะ ถ้ามีงานเลี้ยงปีใหม่หรือว่ามีงานเลี้ยงงานอะไรเนี่ยเขาจะมาซื้อกันที่นี่นะคะ เพราะว่าจะได้ราคาถูกนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะวันนี้
ปลาสวยจ้าเอาเลย
นี่ปลาอะไรคะ
ปลาโฉมงามจ้า
โอ้ปลาโฉมงามตัวใหญ่ใหญ่
ดูสิ โฉมงามอร่ามแท้
กิโลละ85 บาท ใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆจบกันที่คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี บ๊ายบาย